ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมมาแนะนำเกมใหม่นะผมที่มีชื่อว่า Monster Hunter นะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 ในค่ายใหม่เหมือนเดิมนะครับผมนั่นคือ AMB poker นะครับ ในวันนี้นะครับผมไปเจอเกมนี้มานะ มันน่าเล่นมากเลยนะครับผมมี4ตัวละครให้เล่นให้เลือกเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แต่ละตัวผมจะมีเอฟเฟกต์นะครับผม skill ที่ต่างกันเนาะและค่า status ก็ต่างกันนะครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นตัวเขียวก่อนแล้วกันนะครับไป มาสำหรับสายนะครับผมที่เคยเล่นเกมพวกยิงปืนในโทรศัพท์อย่าง PUBG หรืออะไรอย่างนี้นะผมก็จะถนัดเกมนี้มากเลยนะแต่ว่าเกมนี้มันเล่นในคอมได้และเล่นได้ทั้งในโทรศัพท์นะครับผมแต่สายโทรศัพท์เนี่ยน่าจะถนัดกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสอนการเล่นตอนเริ่มเกมครับผมหน้าตาการควบคุมก็จะประมาณนี้เลยนะ คล้ายๆกับตัวเกม PUBG เลยนะครับผมมาสามารถเลือกการนำเงินเข้าได้ผมอันนี้ผมขอเข้าที่500ก่อนเนาะ มาเริ่มเกมครับผม ไป ในเกมนี้นะครับผมจะมีมุมมองให้เลือกนะครับผมมีทั้งหมดถึง3แบบเลยนะอันนี้เป็นมุมมองด้านบนนะครับผมแล้วก็มุมมอง FPS นะครับอันนี้เป็นมุมมองที่ผมถนัดเนาะแล้วก็มุมมองข้ามหัวไหล่นะครับผมที่ถ่าย PUBG น่าจะเคยเห็นกันนั่นแหละไอมุมมองที่เรามองเห็นหลังตัวเองอ่ะแต่อันนี้ผมจะถนัดเป็นสาย FPS มากกว่านะครับผมนั่นคือการมุมมองแบบมุมมองบุคคลที่1อย่างนี้เนาะ แล้วก็นะครับผมวิธีการเล่นนะครับผมก็จะมีปุ่มนะวิ่งเร็วนะคือกดชิปนะครับผมวิธีการเดินก็ WASD นะครับ ส่วนการยิงนะครับผมก็ใช้เมาส์ในการขยับเพื่อเลื่อนหน้าจอเนาะแล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อยิงได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับพวกเกมยิงปืนแบบ ที่เราเล่นในคอมแบบตามปกติเลยนะแถมมันได้เงินจริงด้วยนะครับผมใครที่สนใจอยากเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะผมที่ค่าย AMB poker นะครับ ส่วนด้านขวานี้ผมก็จะเป็น รูปแบบกระสุนนะครับผมสมมุติเนี่ยคือผมขออธิบายด้านล่างก่อนแล้วกันด้านล่างเนี่ยที่เห็นเป็นเลข10นะผมนี่คืออัตราการ bet ของเรานะครับอันนี้คือผม bet นัดละ10เลยนะผมซึ่งถือว่าเป็น bet ที่สูงอยู่นะซึ่งคุณสามารถปรับลดได้นะผม ถ้าเกิดสมมติไม่กดคลิกเองเนี่ยก็สามารถกดเป็นตัว Z หรือว่าตัว C ก็ได้นะครับเพื่อบวกหรือลบนะ โอเค ส่วนปุ่ม F นะครับผมเห็นด้านขวาล่างไหมที่เป็นรูปเป้านะครับผมก็คือเป็นปุ่มล็อกนะครับ อันนี้คือผมกดเปลี่ยนกระสุนแล้วนะก็จะมีนะผมกระสุนทั้งหมดที่เลือก4แบบนะครับอันนี้ผมขอเลือกแบบ E นะครับผมซึ่งก็คือกระสุนเนี่ยมันจะออกเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าอัตราการเสี่ยงของมันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเป็น1คูณ 1.5 นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับเกมนี้นะครับผมเกมยิงปืนหน้าน้องใหม่นะครับผมในค่าย AMB poker นะใครที่สนใจอยากเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับโอเคต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินค่ายนี้ผม Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ